วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2569 อากาศเช้านี้ที่วัดศิลาวาสปางโม่ ตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ที่ 13 องศาเซลเซียส และมีทีท่าว่าจะลดลงไปอีก กระผมอาตมภาพเมื่อเจริญพระกรรมฐานครบแล้ว ก็ล้างหน้าแต่งตัวลงไปยังโรงครัวของทางวัดศิลาวาสตั้งแต่ 6 โมงเช้า หลวงพ่อนินพระครูวินัยธรทวัชชัยชาคระธรรมโม ท่านติงลี่พระอธิการสมมาตรคุณาธิโก ครูบาพันแสนเจ้าอธิการธรรมชัยอัคคธรรมโมต่างมาอยู่กันพร้อมหน้าแล้ว รวมทั้งครูบาไอที่เพิ่งมาถึงก็รีบมากราบด้วย ครูบาไอก็คือพระสมุนิชวัตญาณ วิสุทโธ วัดเมืองขอน อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ได้นำเอาวัตถุมงคลมาร่วมเข้าพิธีที่วัดศิลาวาสในวันนี้ด้วย พวกเราฉันภัตตาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว กระผมอาตมภาพก็นำพระภิกษุและญาติโยมทำพิธีบวงสรวงบูชาพระรัตนตรัยขออนุญาตบรรจุหัวใจพระพุทธเจ้าตลอดจนกระทั่งปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆในพิธี การบรรจุหัวใจพระพุทธเจ้านั้นจะว่าไปแล้วเป็นการตีความผิดของบุคคล เนื่องเพราะว่าหัวใจพระพุทธเจ้าก็คือความเมตตากรุณาอย่างหาประมาณไม่ได้ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถึงตนเองจะต้องทนทุกข์ยากไปชั่วกับกันอนันตชาติ แต่เพื่อความสุขของสรรพสัตว์ทั้งหลาย องค์มหาโพธิสัตว์ก็สู้ทนสร้างบารมีไปจนกระทั่งบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ แต่ด้วยความที่คนรุ่นเก่าๆตีความผิด จึงสร้างเป็นรูปหัวใจปอดตับด้วยเงินบ้างทองบ้างโลหะบ้าง ทำการบรรจุอยู่ในองค์พระที่ตนเองได้สร้างขึ้นมา อยู่ในลักษณะที่ว่าเสริมสร้างชีวิตให้กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งความจริงแล้วถ้าจะเอาตามนั้นจริงๆต้องบรรจุให้ครบอาการ 32 ซึ่งก็คือการภาวนาคาถาหัวใจ 32 ประการมากกว่า แต่ด้วยความที่ว่าการภาวนาในลักษณะแบบนั้นไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรม จึงได้มีการสร้างวัตถุขึ้นมาให้เห็นว่าพระเจ้าหรือว่าพระประธานองค์นี้ได้ทำการบรรจุหัวใจแล้ว พร้อมที่จะให้ญาติโยมทั้งหลายกราบไหว้บูชาตลอดจนกระทั่งร้องขอ ซึ่งรู้สึกว่าจะออกนอกแนวทางไปอีกเช่นกัน แต่ว่าการบรรจุหัวใจพระพุทธเจ้าของทั้งวัดพระธาตุโป่งไฮเมื่อวานนี้ และวัดศิลาวาสปางโม่ในวันนี้นั้น ทางด้านเจ้าอาวาสท่านได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ในหัวใจก่อน พวกเราจึงได้ถวายน้ำอบน้ำหอมเป็นพุทธบูชา แล้วก็ทำการบรรจุและปิดองค์พระจนเรียบร้อย หลังจากนั้นก็ได้ทำการปลุกเสกวัตถุมงคล ซึ่งครูบาไอรอบคอบมาก เกรงว่ากระผมอาตมภาพจะเสกให้ไม่ครบทุกอย่าง ถึงขนาดมีบัญชีมาเลยว่าได้สร้างอะไรมาเข้าพิธีบ้าง รวมทั้งของครูบาพันแสน และท่านสัน พระสันสันตจิตโตเจ้าอาวาสวัดปงตอง ซึ่งก็เป็นสายของครูบาเหนือชัยวัดถ้ำป่าอาชาทองนั่นเอง พรรคพวกเพื่อนฝูงแต่ละคนแต่ละท่าน อยู่ในลักษณะที่ว่าอายุการพรรษายังไม่มากพอ สร้างตนเองให้กำลังใจมั่นคงก็ยังไม่ได้ที่ไม่ได้ทาง แต่ว่าต้องออกมารับภาระในการนำหมู่ชนในสถานที่หนึ่ง จึงทำให้ทุกคนล้วนแล้วแต่ต้องตะเกียกตะกายทั้งเพื่อตนเอง เพื่อญาติโยม โดยเฉพาะภาระการสอนการสร้างต่างๆนั้นถือว่าหนักหนาสาหัสเป็นอย่างยิ่ง กระผมอาตมภาพซึ่งเป็นที่เชื่อถือของท่านทั้งหลาย เพราะว่าอยู่ในลักษณะเป็นสหธรรมิก คือเพื่อนของครูบาเหนือชัยโคสิโต จึงได้รับนิมนต์มาเพื่ออนุเคราะห์สงเคราะห์ท่านทั้งหลายเหล่านี้ ให้มีกำลังใจในการยืนหยัดต่อสู้ เพื่อที่จะทำรงรักษาพระพุทธศาสนาเอาไว้ในเขตนั้น ไม่เช่นนั้นแล้วทางศาสนาอื่นซึ่งใช้กลยุทธ์ป่าล้อมเมือง ก็จะเข้ามาอยู่ในลักษณะ กวาดต้อนเอาศาสนิกไปหมด โดยที่ผู้ใดเข้ารีตนับถือศาสนาของเขา ก็มีการช่วยเหลือด้วยข้าวของเงินทองต่างๆ จนกลายเป็นข้ออ้างว่าที่ทุกคนฐานะดีและมั่นคงขึ้น ก็เพราะว่านับถือพระเจ้าของเขา ดังนั้นในเมื่อมีบุคคลซึ่งยอมเสียสละความสุขส่วนตน เพื่อที่จะรักษาพระพุทธศาสนาของเราเอาไว้ในเขตพื้นที่นั้นๆ จึงเป็นเรื่องที่สมควรจะต้องสนับสนุนเป็นอย่างยิ่ง วัตถุมงคลหลักๆในวันนี้เท่าที่เห็นอยู่ก็มีพระพุทธรูป ตลอดจนกระทั่งกะลาตาเดียวแกะเป็นรูปอสุรินทลาหูลงสี ซึ่งน่าจะสืบสายวิชามาทางด้านครูบาเจ้าอโนชัยวัดปงสนุก ตลอดจนกระทั่งขอสับช้าง ซึ่งถ้าหากว่าอยู่ในลักษณะมหาอำนาจ ก็คือแม้แต่สัตว์บกใหญ่สุดอย่างช้างยังโดนบังคับอยู่ในอำนาจได้ หรือว่าอยู่ในลักษณะของคำว่าขอ ก็คือต้องการสิ่งใดเอ่ยปากแล้วต้องได้ แล้วก็ยังมีตะกรุดราชทูตลิ้นทอง ซึ่งถือเคล็ดในการที่เจ้าพระยาโกษาธิบดีปานได้เป็นราชทูตของกรุงศรีอยุธยา ในการที่ไปติดต่อประสานกับทางด้านสำนักพระราชวังฝรั่งเศส ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยที่ 14 และได้แสดงความสามารถจนกระทั่งทางฝรั่งเศส ขอให้มีพืชพันธุ์สืบเอาไว้ที่นั่นเพื่อจะได้เป็นคนเก่งเหมือนชาวสยามบ้าง ส่วนวัตถุมงคลอื่นๆเท่าที่เห็นก็มีพญาแมลงภู่คำ ตลอดจนกระทั่งต่อเงินต่อทองเหล่านี้เป็นต้น ซึ่งวิชาการทั้งหลายเหล่านี้ถ้าหากว่าจะเอาให้ได้ดีในลักษณะตามหลักวิชาแล้ว ก็ต้องยุ่งยากทั้งการสรรหาวัสดุ ตลอดจนกระทั่งบุคคลที่จะมาแกะมาเสก และสถานที่ก็ยากลำบากมาก แต่ด้วยความที่กระผมอาตมภาพมีครูบาอาจารย์ดี ศึกษาในด้านกราบขอบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พรหมเทวดาและครูบาอาจารย์ให้มาอนุเคราะห์สงเคราะห์ นอกจากขอครูใหญ่คือพระพุทธเจ้าแล้วยังขอครูบาอาจารย์ต้นสายวิชาการนั้นๆมาสงเคราะห์ให้ด้วย เมื่อเสร็จพิธีก็ทำน้ำมนต์ในการพรมทั่วบริเวณนั้น ซึ่งน้ำมนต์วันนี้ต้องบอกว่าดุเดือดเลือดพล่านเป็นอย่างยิ่ง ไม่ทราบว่าอยู่ในช่วงหน้าสิ่วหน้าขวาน สถานการณ์ทั้งประเทศชาติและสถานการณ์โลกตึงเครียดไปหมด สงครามพร้อมที่จะปะทุอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า น้ำมนต์วันนี้เทียนจึงได้ลุกยาวเป็นคืบ แล้วแถมยังแตกระเบิดอยู่ตลอดเวลาที่ทำน้ำมนต์อีกด้วย เมื่อพรมน้ำมนต์รอบสถานที่และรับไทยธรรมแล้ว ก็ยังต้องรับการกราบมุทิตาสักการะเนื่องในวาระที่ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ เป็นพระครูวิลาศกาญจนธรรม เทียบเจ้าคณะอำเภอชั้นพิเศษฝ่ายวิปัสสนาธุระ ซึ่งบรรดาสหธรรมิกและน้องๆทางด้านนี้เพิ่งจะมีโอกาสได้ถวายมุทิตาสักการะพร้อมกันในช่วงนี้เอง จากนั้นกระผมอาตมภาพก็ขอตัวเพื่อที่จะเดินทางกลับ ยังคงต้องใช้เวลาเป็น10 ชั่วโมงกว่าจะถึงที่พักในคืนนี้ ตลอดระยะทางที่วิ่งลงมา ก็มีการซ่อมถนนเป็นระยะระยะ ไม่สามารถที่จะทำความเร็วได้ยังไม่พอ ยังอันตรายเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่ารถบางคันกำลังวิ่งเพลินๆก็ต้องเบรกตัวโก่ง เนื่องจากว่าคันหน้าไปติดสถานที่ก่อสร้าง ไม่สามารถที่จะเบียดออกมาเลนที่เขาเปิดเอาไว้ได้ อยู่ๆกำลังทำความเร็วมาดีๆก็ต้องเบรกกันเสียอย่างนั้น ถ้าเผลอสติหน่อยเดียวอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ จึงเป็นเรื่องที่เราท่านทั้งหลายต้องเสี่ยงดวงและระมัดระวังกันเอง ไม่เช่นนั้นแล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ก็ไม่รู้ว่าจะไปโทษผู้ใด เนื่องเพราะตำรวจเคยบอกกับกระผมอาตมภาพว่า เป็นหน้าที่ของรถคันหลังที่ต้องระวังคันหน้า ฟังแล้วก็รู้สึกเพลียใจ แต่ว่าการเดินทางในวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ยังคล่องตัวอยู่ เนื่องเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ที่รถราค่อนข้างจะน้อย แต่ว่าในช่วงที่ใกล้จะถึงที่พัก น่าจะเป็นช่วงที่บรรดาผู้ที่หยุดและเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัด ประเดประดังกันเข้ากรุงเทพมหานคร อาจจะมีการติดเป็นระยะทางที่ค่อนข้างยาวอยู่เหมือนกัน สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้